ยู ที ซี มาให้ได้ เออ ยู ที ซี ในเวลาตีหนึ่งอุตส่าห์อดหลับอดนอน นี่คือช่วงตีหนึ่งนะ ตีหนึ่งผมจะแย่ง ยู ที ซี ไว้ให้ได้ ยาโมเล่โมเออตี อุยาอุ้ยตาดำหมดแล้วตาดำหมดแล้ว เดี๋ยวผมแอบแม่นอนตีหนึ่ง ขอให้มันไม่เสียเปล่า ยู ที ซี จงมา ยู ที ซี จงมา ยู ที ซี จงมา อุ้ยมีคนมีมีคนดีเขามี อะไรแล้วอ่ะอะไรอะสิบก็อตลี่ทีวีแมน เอาเลยพวกก็อตลี่ทีวีแมนมันพูดเกินไป ดูนี่ได้วะ โอ้ลำแสงไม่คาดวงตา อ้าลำแสง ไม่นายไม่น่าเชื่อนะนายคือตัวที่โหดที่สุดในเกมแล้วล่ะ โอ้ยอะไรวะ ต้องไหวว่ะต้องไหวต้องไหว อัปเกรดชีวิด้าด้วยดิไม่อัปเกรดชีวิด้ากันเลย โอ้ยเจีย มันต้องอัปเกรดชีวิด้าด้วยดิ อัปเกรดชีวิด้าด้วย ยอมไม่ดอกฟอจัง โอ้ดีเวลสามสิบแล้ว เราประตูลุยก็เธอสนจุดไข่มันหลุดไปเลยชิโต อ่าฉันกำลังสนได้ว่าไข่หลุดอยู่ สนได้ว่าที่ไข่หลุดเลย อย่า ไหนว่า ที่เหลือหมดจะถึงสิบล้านอ่ะ ทำไมหมอนี่มันเยอะว่ะคิดปัดเนี่ยเออ เร็วก็เริ่มเกมเลยนะ ทำไมมันเยอะกว่าคิดปัดวะ สี่ห้าแสน ยา เดี๋ยวจะผ่านได้ไหมล่ะเดี๋ยวผ่านไม่ได้หรอเออ แล้วก็อัปเกรดเข้าไปวีคนเยอะทุบกระบาลเลย ทุบไปอีก ไททันซีมินาแมน นี่ไงสามไททันไททันเขาเวลา ไททันสปิเกอร์แมนอัปเกรดของเพื่อน ซีมินาแมนอันนี้อะไรเนี่ยซีมินาไม่อัปเกรดของใครก็ไม่รู้ ยา โอเล่โอ้ อะไรวะเนี่ยโคตรกะเลย โคตรกะ ซีมิน่าวะ โคตรกะชิบหายเลย กะจ้า ไม่น่าไว้ใจมึงเลยซิมิน่า ขอโทษได้ไหมมันมันไม่คิดกันไหม อัปเกรดหวังว่าเราจะไม่กะนะเหือ น่าจะ กะไปเจอแหละ เราไม่อัปเกรดดูฟาร์มตังที่ตันเทียเออมาไม่อัปเกรดที่ขาดอัปเกรด sniper มันขูดตั้งแต่ กากไป ใส่ตัวช่วยแล้วสิบดาวไป กอตลี่มาแทน เฮ้ยขายไม่ได้กูขายไม่ได้วะ กูจะได้กูไม่ได้ ซื้อไม่ได้กูขายไม่ได้ เอาดีๆไม่ได้กูขายได้ไหม ขายไม่ได้โอเคขายได้ละ กอตลี่โตเลย มาดิ โมลี่ อัปเกรดกอตลี่ แล้วก็ต้องสี่หมื่นว่ะ โอ เค วันนี้ไม่ได้อะไรเลย พวกเราเนี่ยมันกากกันสิ แต้มไหนใช่ไหมนะไม่ได้อยู่ทีซีเว้ยพวกนี้ แต้มกูชาอดหลับอดนอน แต่มือเจ็ดตัวแล้วอ้าวไม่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 เนี่ย วันนี้โอ้โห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  มันก็ไม่ได้อยู่ทีซีแล้วขอโชว์ให้อุ่นใจเลยโอ้ได้ตัวนี้มาเย้ตัวใหม่ ตัวเฮียอะไรเนี่ย กูบอกว่าขออุ่นใจว่าอุ่นใจอุ่นใจไอ้กูอุ่นใจมาดิไม่ได้นะ กูมีตังค์แค่สามร้อย อุ่นใจมา